โอเคอาอย่าเบรกนะครับรอมอเตอร์ไซค์แทรกมานะโอเคมองข้างหน้าปล่อยรถไหลปล่อยรถไหลปล่อยรถไหลอ่าหมุนหมุน อ่าดูช่อง อี ยี่สิบ อ่าโอเคหมุนขวาก่อนหมุนขวาก่อนอ่าแล้วก็กดคันเร่งเบาๆ ยี่สิบอันบนอันบน
อืม
หมุนขวาหมุนขวาหมุนขวา อ่าเท้าจะเบรกนะ นี่ช่องตรงกลางนี่
อันนี้เหรอ
อ่าตรงนี้ช่องที่ที่น้องผู้ชายเขายืนอยู่ที่บอกเอาให้ปล่อยเบรกอ่าแล้วหมุนซ้ายกลับ
เขายืนอยู่
อ่าแล้วปล่อยแต่เบรกเดียวนะ โอเคอ่ากดเบรกนิดนึงครับ อ่าปล่อยรถไหลด้วยอ่าหมุนซ้ายหมุนซ้ายอ่าหมุนซ้ายโอเคเท้าอยู่ที่เบรกนะ นี่นี่ยี่สิบอยู่นี่ขึ้นไปนิดนึงอ่าขึ้นกลับขึ้นให้ครบเดินหน้าอีกนิดนึงให้ตรงฝาถังอยู่โอเคพอให้ฝาถังอยู่ประมาณที่หัวใจนะประมาณนี้โอเคดึงเบรกมือก่อน มาเข้าเกียร์ P
เคพี
P parking เลยแล้วเอากระจกลง อ่าบอกน้องเขาว่ายี่สิบหนึ่งพันบาท
ยี่สิบพันหนึ่ง
แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ข้างๆนี่ อ่าอันเล็กนะอันเล็ก
อันบน
ดึงขึ้นมาเลยเจอย่างอ่าฝาถังเปิดเรียบร้อยโอเคครับ ปิดแอร์ก็คือหมุนตัวนี้มาเบอร์ศูนย์
ปิดแล้ว แล้วก็ดับ
อ่าดับเครื่องยนต์
อ๋อ
อ่าทำไมเขาถึงบอกให้ดับเครื่องยนต์รู้ไหมเพราะว่าถ้าเขาเติมน้ำมันผิดสมมติเราบอกว่า
อ๋อ
อี ยี่สิบ
ยี่สิบ
สมมติสมมตินะ เขาไปเติม ดีเซล
อืม
แล้วเครื่องยนต์ติดอยู่เนี่ย น้ำมันที่เขาเติมเป็นน้ำมันที่ผิดดีเซลเนี่ยจะเข้ามาในเครื่องยนต์ จะทำให้เครื่องยนต์เสียหาย
อ๋อ เสียหาย
ถูกต้องแต่ถ้าเราดับเครื่องยนต์เขาเติมดีเซลเข้ามานะน้ำมันดีเซลก็จะอยู่แค่ในถังน้ำมัน เขาอาจจะดูดออก
อ๋อ ได้ใช่ไหม
ก็ได้มันน้ำมันดีเซลก็จะไม่ขึ้นมาที่เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะไม่เสีย
อ๋อก็คือดับ
ใช่นี่อันที่หนึ่งอันที่สองคืออะไรห้ามก่อประกายไฟ
ต่อไป
เพราะถ้ากดก่อประกายไฟเนี่ย อาจจะทำให้อะไร
ไฟไหม้ไฟลุก
ไฟไหม้ระเบิดลุกไหม้ได้เพราะไอ้น้ำมันมันระเหยออกมานะครับและอันต่อมาก็คือเขาบอกว่าอะไรนะ
ค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่
ค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่ก็คือมีประกายไฟเหมือนกันถูกไหม
ค่ะ
แต่เขาบอกห้ามปิดโทรศัพท์นี่ ก็ส่วนมากไม่ค่อยปิดนะ
ก็ไม่ค่อยปิด
อ่าเพราะว่า ครูคิดว่าที่เขาไม่ค่อยปิดโทรศัพท์เพราะว่า โทรศัพท์เนี่ยการที่จะเกิดประกายไฟเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
เว้นแต่โชคไม่ดีจริงๆจังหวะนั้น โทรศัพท์ระเบิดอย่างเงี้ย
ไม่จริง
ระเบิดบึ้มเลยมีประกายไฟอย่างรุนแรงเนี่ย
อืม
นะครับก็มาบวกกับไอ้น้ำมันที่ออกมาจากไอ้น้ำมันที่ออกมาจาก อ่าฝาถังอะนะครับมันออกมานะครับ
ค่ะ อันนี้เราสตาร์ทรถได้ยัง
โอเคก็เหยียบเบรกนะ
เหยียบเบรก
แล้วก็สตาร์ทรถมือจับที่กุญแจรถบิดกุญแจไปข้างหน้า บิด
อีก
บิดอีกทีนึงอีกทีนึง พอ โอเคเอาก็เปิดแอร์ก่อน จากเบอร์หนึ่งหมุนมาเบอร์สองแล้วก็อันนี้คือพัดลมแอร์นี่คือน้ำยาแอร์เปิดมากลางๆเอาเอากระจกขึ้น หลังขวาอ่าแล้วก็ฝั่งคนขับ โอเคครับก็เหยียบเบรกนะ
เหยียบเลย
แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ P นะเหยียบเบรก
ค่ะ
เลื่อนจากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ D ก่อน แล้วก็ลดเบรกมือลง ดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มโอเคแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวา อ่ะมีมาทางมีรถมาทางซ้ายไหม
ไม่มี
ปล่อยรถไหลครับ อ่าแล้วก็หมุนขวาออกนะ
ค่ะ
อ่าหมุนอ่ามองซ้ายซ้ายอีกทีไม่มีนะอ่ามองครับ อ่าหมุนมองข้างหน้ามองท้ายรถล้อหลังเราจะไปเบียดหัวมุม
ไม่มี
ตรงนั้นไหมโอเค อ่าขึ้นกราฟ ให้ครบอีกรอบนึงอ่าแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองขวาหน่อยปล่อยรถไหลให้หน้ารถนะครับอย่าล้ำเลยเส้นสีขาวนะถ้าหน้ารถเลยล้ำเลยเส้นขาวนั่นคือไปล้ำเลยเขานะให้หน้ารถอยู่ประมาณต่ำๆกว่าเส้นสีขาวนิดนึง อ่าแล้วก็ เอ็น เอ็นตัวขึ้นมาอาจจะมองยากนิดนึงเพราะป้ายบังอยู่
ค่ะ
อ่าไปนิดนึง อ่าแล้วนี่กำลังจะบอกว่าต้องมองซ้ายด้วยเห็นไหมเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์สวนไปนะเพราะฉะนั้นบางทีเราไม่มองซ้ายนะมอเตอร์ไซค์สวนมาหรือจักรยานสวนมาเนี่ยอันตรายแล้วโอเคปล่อยรถไหลก่อน
ค่ะ
ทีนี้มองมองมองด้านต่ำของป้ายมองด้านล่างของป้ายถูกถ้ามองด้านบนไม่ได้ถูกไหมป้ายบังอยู่ไหมมองด้านล่างโอเคระวังนี่ระวังน้องสองคนที่ข้ามถนนมานี่
หลังรถเบนซ์ได้ไหมคะ
ได้ไหมเราบอกอย่าลืมมองซ้ายด้วยนะอ่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีจักรยานสวนมาปล่อยรถไหลมองซ้ายอีกทีอ่าหมุนเลยหน้ารถไหลแล้วหมุนเลยครับปล่อยรถไหลแล้วหมุนอ่าครับอะไรแค่นี้ก่อนแล้วกดคันเร่งเบาๆกดคันเร่งเบาๆโอเคแล้วมองไปข้างหน้า
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าเข้าแล้วคืนกลับเลยโอเคครับกดคันเร่งต่อยาวได้เลย